สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาทำงานนะ นายแม่พามาทานข้าว ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่แมว <laughs> อันนี้เป็นหัวหน้าใหญ่ อันนี้เป็นผู้ชายของแผนกค่ะ อันนี้หัวหน้านัดอีกคนนะคะ พี่กุ้ง
Whoa, whoa, Petri. Oh, shame.
อันนี้พี่เอ๋คนเดิมคนดีที่ไปฉี่ทุกทีก่อนกลับบ้านนะคะ พี่แมวค่ะ อาหารอาเทสอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ
สุดๆนะคะ ทุกคนมาอุดหนุนนะคะ
ค่ะ
พี่กุ้งอร่อยไหมคะอาเทส
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะคะ พี่เอ๋อร่อยไหมคะ
ดีค่ะ เลิศค่ะกินทุกวันค่ะ
ดีค่ะ โอเค ขอบพระคุณที่อุดหนุนน้องนัทนะคะ ใช่หรือเปล่า เอ๊ะ ซื้ออะไรกันคะพี่เอ
ถุงขยะค่ะ
๋ ถุงขยะนะคะ
ค่ะ
ไปหาถุงขยะกันทุกคน มีของให้เลือกซื้อเยอะแยะนะ มาอุดหนุนได้ เอ๊ะ ทิชชู่ที่บ้านป้าหมดหรือยังไม่รู้ ตามล่าหาถุงขยะน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูก่อนเขาจะมีแปะอยู่ที่พื้น ใช่ เราจะต้องดูที่พื้นว่าใช้ไซส์อะไร 18 คูณ 22 นิ้วนะคะ
ปูนะก็ถ่ายเอา
ไปแล้วคุณแม่ไปแล้ว
น้ำตาไหลไหมอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ไม่เจ็บแล้วครั้งที่แล้ว
โอเค
ไม่เจ็บแล้วครั้งที่แล้วโอเค
รอดรอด พี่ปาวานบอกคุณเอาไปขึ้นเสียงพี่ปาวานค่ะ
ประวานโอเคไหม
เฉยๆมาก
เอ
แค่น้ำตาไหล
๋ <laughs>
นิดหน่อย
อุ้ยเราไปยังไง
ดอยโอเคไหม
โดนแน่ พี่ปูโดนแน่
โอ <laughs>
อันนี้แบบชิวๆไปเลย
เออ
ไปยังไงอะเรา
พี่นิ้งตรวจแล้ว
เคยตรงนี้เคย โอ้ตรงนี้โบ
ไปเลย
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
รถมารอแล้ว อะไรนุ่นร้องไห้ทำไม
นึกอยู่นะคะ
ทำไมวิลานิ่ง
มากค่ะ เหมือนเรากัดขนมไม่เข้าอ่ะก็แบบ
<laughs> คืออะไร
ไม่ได้ดูดิน้ำตาออกข้างเดียว แล้วก็ผสมแล้วก็วางไว้ก่อน
ตรวจกี่ทีก็ตื่นเต้นทุกทีอ่ะ
น้ำหยดเดียว
ค่ะค่ะ
ให้กินค่ะ
โอ้โห
สวยมากเลย
คณะกรรมการโต๊ะตื่นรู้นะโต้ จริง ไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้พี่ก็พี่วะไอ้น้ำสัมภาษณ์ให้แทน บอกว่าไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้
สุดเลยค่ะ แต่น้ำตาแตกเลยจักรจี้ วันนี้ทอรี่ อยู่กับคุณป้าพันธุ์ข้างบ้านนะ ไม่รู้สร้างวีรกรรมอะไรเยอะแยะหรือเปล่า พอดีเมื่อเช้าไปทำงานแล้วก็มีช่างมาทำที่บ้านก็เลยไม่ได้เอาพี่ติงลี่เขาไปส่งไว้ที่เมืองทอง นี่ก็รีบออกมาแล้วนะเนี่ย เลิกงาน6 โมง ออกมากว่าจะวน ขนาดรถไม่ติดกว่าจะวนรถลงมาถึงข้างล่าง แล้วก็มาเข้าทางข้างหลังบ้านก็รถในซอยมันก็จะติดติดหน่อย ถนนก็จะไม่ดีนิดๆ ดูคุณป้าจะบ่นว่าแอบเกรงใจ แต่คุณป้าชอบให้พี่ลี่ไปเล่นกับพี่ข้าวกล้อง โอ้โห ฝากไว้กับคุณป้าวันเดียว ไงเล่นทั้งวันนะจินะนอนแวะกระดิกหางเหรอ ติงเล่ ติงเล่ก่อความวุ่นวายอะไรคุณป้ามั่งฮะ หนูทำอะไรมั่งวันเนี้ย หนูเล่นทั้งวันเลยสิ หนูเล่นทั้งวันเลยสิ เหนื่อย อู้เหนื่อย <laughs> กลับมาบ้านคือหารีโมทแอร์ไม่เจออีกแล้ว ใครเห็นรีโมทแอร์ของนัทบ้างเนี่ย ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ วันๆยุ่งนะหารีโมท ดูโรคจิตโทรมาบอกว่านัดลูกมาเอาของข้างบ้านหน่อย เราก็นึกว่าของเราที่สั่ง เปล่า แกะดูอะไรวะไม่เหมือนที่เรานี่ แกะดูโอ้โห คุณมาลี คุณมาลีเขาสั่งต้นไม้ เล่นของ ชื่อว่าอะไรเนี่ย ความเชื่อปลูกในวัสดุตืดๆๆเป็นว่านทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ดอกหรือต้นนำมาแช่น้ำมันจันทร์หรือบดผสมน้ำผสมสีผึ้งแล้วเสกคาถา อันนี้7จบจะให้ผลวิเศษยิ่ง มาลีเล่นของเหรอคะ ป๊าดสั่งมากี่ต้นนี่ ต้องปลูกให้ใช่หรือไม่ เดี๋ยวต้นไม้ตาย ทำงานเสร็จ ไปครึ่งหนึ่งยังไม่เสร็จหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำต่อ เหนื่อยแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวยกเวทหน่อยดีกว่า เพราะว่าแขนมันจะเหี่ยว แขนมันจะเหี่ยวก็จะเน้นเล่นแขนกับขาเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ซิทอัพก็ทำได้นิดหน่อย แต่ว่ายังไม่เยอะมาก เพราะว่าแผลที่ท้องอ่ะ มัน พอเล่นแบบพวกลูกกลิ้งอะไรเงี้ยมันยังเจ็บ เดี๋ยวพุงแตกพุงระเบิด เอาเปลี่ยนไม่ยกก่อนดีกว่านะ ยกเวทดีกว่าเรา10 โลข้างละนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเล่นอีกหลายๆท่าหน่อยนะ แต่ว่าอาจจะเล่นนานมากไม่ได้เพราะว่าดึกแล้ว 5 ทุ่มครึ่ง <laughs> ฮอลลี่หนูเหนื่อยมากเลยเหรอวันเนี้ย ฮะ ไม่สนใจเลย ติงเล่ วาน ฉันไม่เคยอยู่ในสายตา โถ่เอ้ย <coughs> เราก็จะยกเวทต่อฮะ
กล้ามเนื้อมันหย่อนมันยานหย่อนมันยานหย่อนมันยานมันหย่อนมันยาน ง่วงก็ง่วง เล่นไปเสร็จต้องไปเสร็จทุกคน โอ้โหสุด
อ้วนนะคะ อ้วน เล่นอะไรอีกดี เดี๋ยวต้องเล่นขา เล่นขา ท่าซูโม่สควอช ซูโม่สควอตนะ ก็คือ ปลายขาห่างจากกันเยอะนะคะ แล้วนี่จังหวะที่ย่อลงไปก็คือ ใช้อย่างนี้นะ ไปเข่า เข่าห้ามเลยปลายเท้านะคะ ไม่งั้นจะเจ็บเข่าเนาะ ทำอย่างนี้ก็ได้ กอดอกก็ได้ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่คนถนัดเลย ดันขึ้น ลง ขึ้น จะได้ส่วนนี้เยอะมากนะ ส่วนนี้จะได้เยอะมาก
หลังจากเราซ้อมเสร็จนะคะ กลับมา เราก็มีเครื่อง มีกางเกงนวดนะคะ กางเกงอวกาศจ้า เครื่องนวด ช่วยเราได้เยอะมาก ใช้แรง ลม ในการนวด ยังไงก็ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชม puunatladthoong นะคะ วันนี้ บ๊ายบาย
เล่นก็ครบอย่า5 3เซตแล้วทุกคน <sighs> เบาๆพอได้ออกกำลัง เดี๋ยวก็จะเริ่มเล่น cardio บ้างแล้ว เดี๋ยวคิดว่าจะอยากจะเล่นพรุ่งนี้ อยากจะเริ่มเล่นพรุ่งนี้เป็นวันแรก ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า เรามาติดตามชม แต่ว่าวันนี้ ก็ ไปเปิดแอร์ก่อน ร้อน ส่วนลูกลี่ลูกล่า <laughs> เหมือนเดิมหลับ ทำอะไรก็ไม่เคยจะสนใจกัน วันนี้นอนห้องข้างล่าง ห้องข้างล่างนี่จริงๆเอาไว้รับแขก แต่ก็บางทีเวลาอยากนอนกับลิลลี่ก็นอนข้างล่างเพราะว่าไม่ให้ลี่ขึ้นข้างบนนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณแม่ ห้ามทอรี่ขึ้น <laughs> ข้างล่างนี่ก็จะมีที่นอนทอรี่อยู่ ที่นอนหนังนะ หนังปลอม เป็นหนังวัวปลอม ก็จะมีรังนกน้อยของเขา เขาจะเอาไว้นอน แล้วก็ในห้องจะต้องมีน้ำให้กิน เวลาคุณเขาเข้ามาคือคุณเขาก็ต้องมากินน้ำก่อน ต้องมาทักทายน้ำก่อน แล้วเขาก็จะเดินมานั่งตรงนี้ จุ๊บปุ๊ก แล้วถ้าจะไม่อยากนอนถ้าปิดประตูไว้ป่ะ ก็จะไปนั่งจุ๊บปุ๊กอยู่ตรงนู้น คือถ้าปิดประตูแล้วจะไปนั่งจุ๊บปุ๊กนู้น ถึงเราปิดไฟแล้วนะ ก็จะเหมือนแบบ เหมือนมีสายตา เหมือนมีอะไรบางอย่างมองอยู่ ก็ต้องเปิดให้คุณลูกล่าเขาออกไปข้างนอกก่อน แล้วก็ค่อยเอาเขามานอนใหม่นะคะ ทอรี่หนูไม่คิดจะลุกจากท่านั้นเลยเหรอลูกเหรอ ฮะ ไหนวันนี้เล่าให้ฟังซิว่ามันเป็นยังไง มันเหนื่อยขนาดไง อะไรมันจะขนาดนาด ทอรี่ตื่นยังอะ โอ้โห ไม่พูดเลยจะเอาอุปกรณ์เวทไปเก็บก่อนนะคะ ไปทีละข้าง บางทีก็ไม่ได้ยกในห้องเวทหรอกเพราะว่า ขี้เกียจเราเปิดแอร์ห้องนู้นเย็นๆ <laughs> เราก็ไปนั่งเล่นห้องนู้น เป็นคนขี้ร้อน เข้าใจบ้างสิ กระดูกคุณลูก แท้มาปีกว่ายังไม่หมดเพราะว่ามันเหลือแต่ไอ้ตรงกลมๆขามันจับไม่ถึง วันดีคืนดีมันก็จะแบบอยากเล่นมันก็จะเล่น ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ขอโทษลูกขอโทษตกใจเหรอ sorry sorry เจ็บเปล่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจค่ะ ของเล่นหนู อุ้ยตายตายบางทีเรา เหนื่อยเราท้อเราก็ต้องนึกขอบคุณตัวเองนะในการที่ ต้องอดทนทำงานคือเราอาจจะไม่ได้ทำงานหนักกว่าใครแต่ว่าในแง่ของเราบางวันมันก็หนัก มันก็เหนื่อย แต่ก็อย่างที่บอกมันก็ไม่ได้หนักไปกว่าใครนะคะ วันนี้ก็น้องปูก็ส่งการบ้านมาเยอะเลย FC ได้ดูกันเต็มที่ <laughs> ขอบคุณสำหรับติดตามปูนัทลัดทุ่งนะคะ EP หน้าเจอกันใหม่ ไม่รู้จะพาไปทำอะไรใกล้จะวันหยุดแล้วเดี๋ยวน่าจะได้พาไปถ่ายทำเที่ยวอะไรสนุกๆขอบคุณนะที่ติดตามชม
ทอลลี่มาบอกว่าหลับฝันดีครับ ขอให้ FC ทุกคนหลับฝันดีเหมือนทอลลี่นะคะ วันนี้ทอลลี่กินเยอะมากพุงป่องเลย